ที่ทางเขาไปใส่ป่ะ
วีดาสวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ
สวัสดียามเช้าเดี๋ยว
สวัสดีเอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าช่องผู้บ่าวแมสซี่ครับผม
บ่ใส่สิบสอง
มื้อนี้
สิบสองเอาไปใส่สิบสี่
คลิปนี้มาเบิ่งช่างบิ๊กเปลี่ยนซีลเพลาตั้งครับ
เล็กน้อยเปลี่ยนข่อยบ่ได้เปลี่ยน
เพิ่นเป็นผู้กำกับครับ คันนี้เฮ็ดเฮ็ดหยังก็อันรถมือสอง เช็คนะครับ จุดรั่วซึมนะครับผมแต่ว่าสภาพนางฟ้าครับ แก้วขนาด เอาถือไว้กันนะเสียงหน่อย
หากล่องไปไหน
ขากล่องบ่มีบ่ได้เอามาไหม
ช่างดีเรียกตัวช่างเงียบ
ช่างดีเป็นไงครับ
เงียบเงียบใช่ได้ยัง จับเลยเจ้า
สร้างเสียงหน่อยกำลังเปล่งน้ำมันออก
ขันออก
มันก็บ่ได้ซึมคักได้ครับแต่ว่าก็ เพื่อความมั่นใจเนาะเฮาก็เช็คสภาพนะครับรถมือสองคือว่าแหละครับเฮาก็ต้องเฮ็ดเงียบไปให้เพิ่นนะครับแต่ว่าแจ๋วขนาด น้ำมันโซล่าคือบ่มีน่ะ
ก่อนก่อนเอาใช้สายชาร์จตัวมาขึ้น
นะ
สายชาร์จได้ใช้มาขึ้น
ในกระเป๋าไป
เรื่องมายิงมัน ลืมสั่นแบตอาบน้ำไปนอนเลย
อยู่ในรถนี่
ช่างบิ๊กเป็นเป็นผู้กำกับนะครับ
ในชุด ผมคือเป็นสี
ใช้กระเป๋าตัว
ในรถ
ซีลเพลาตั้งสองสองข้างเลยบ่
เอาไม่เชียว
คือเปลี่ยนซีลหลุมลอยแล้วน้ำพอมรถ
ถอดจะได้สองล้อมันใช่ยาก
มันสิเดืองดิ
นี่นะ มีสูตรด้วย
เอา สูตรไผสูตรมันล่ะครับบาทนี่สร้างดีว่าถอดรถสร้างมิกว่าจะถอดทั้งสองข้าง เอาบาทนี่สูเรียนว่ามองเดียวกันบ่เอาบาทนี่
บ่ต้องไปถอดแคปซูลคือซุ่มทักอีเฮ็ดเด้อ เสียหายเสียหายเฮ็ดแบบนี้
สร้างบิ๊กว่าบ่บ่บ่ใส่สมองเลยบ่
ถอดมันก็บ่หัวได้แหละ
เออ
โอ้ยยังเอามาแน่ง่ายโดดๆเขาเลยไปกินไก่
จะคว้างไปถอดเขาไม่ได้ไปถอด
เออเอาแล้วครับ ทีมงานมักโทเลครับ แต่ว่าคุณภาพคือเราครับมาตรฐานทางเกษตรครับผม
นี่มาแม่
อันนี้ผู้จัดการใหญ่นี่ครับ
คนเห็นเธอ
เอาไปยืนไม่ยืนแม่ฝา
ดีดอกเพลงอารมณ์ดีแต่เนาะ
ว่าทำไมเนาะมันสร้าง
ก่อน
ฮะ
มันก็ถอดถอดอย่างเงี้ย คำสัตย์คำส่ง
ที่ไม่แน่ ใส่จะโดนแล้วมึง
ติดขังหันก่อน
อ่า
โอ้ เบอร์สิบสอง สี่
สี่สี่ ทางบริกินมาแห้งมันวะ
ส่งละโตจ้าเลยโตว่าหาย สายเมาเลยโต
อย่ามาตีกันนี่เด้อ
เขาที่เขา
เมาเยอะมา ไอ้คิด
เราถามถึงเรา เอาน้ำมันเก่ามา
อย่ามือกันไกล
หนักเลย เออบอกพ่อผมพวงอะไรมาให้พ่อ
มันเหรอแม่นบ่ เคยเปลี่ยนสี่สิบนะ ผมบ่เคยเปลี่ยนเลย จำแบบผมบ้างไหม
เอาทำไม
พอใช้คนน่ะ
พ่อทิ้ง ครับเดี๋ยว
ตีมาตีมา
เดี๋ยวแล้วดูเลย ยิงไง
มันอยากเมื่อมันจะแตก ว่าสุดาน้ำเนี่ยสองขวด มันได้หัวเนี่ย
ใส่ขวดใส่พวงเราใส่พวง
มีใครควง
ว่าเราโต้กับซับข้าก่อนว่าเป็นหา
จับมือมัน จับ เออเขาก็อวยไปไปไป
พอว่าอยากอยู่ เสียวเว้ย
เดี๋ยวยัง
ลูกสูงผมก็ดี
มาเอาดีจริงจับเลย เฮ้ย
เอามา
เอา เอาดีด้วยหามันตกกับมึง จับเด้อท่าน มีอะไรนั้นว่ากูจิ้มดอก แล้วก็ จับไหม เอาไหมใส่ชิ้นข้างของไปเลย
เออ รถ ตังลี่ มีอยู่ เดี๋ยวอย่างเงี้ย ได้เอาอย่างเงี้ย
บ่รู้บ่รู้บ่รู้
ตก
เมียกูเมีย
ได้อยู่บ่
เพราะว่าคัดกับมันใส่
นี่แหละ นี่ ตัด
คันนี้
บ่รู้
เป็นหยังคันนี่ปัญหาหลายหลาย
ตอนนี้
คือไหม
ตอนนี้สร้างเสียงหน่อยกำลัง จิ้มเอานี่ออกอยู่ครับ
ปินล็อกครับ
ปิ้นเอาปิ้นล็อกออกนะครับผม กับสร้างแงกแดงครับ
อยากแดง
โอ้เสียงหน่อยคือดีในลง YouTube กับว่าวันนี้
โอ้ยลงตึงเศร้าเจ้า
ก็บ่เบิ่งแล้ว
บัว
เออ มันนี่เป็นเบิ่ง จับสิ
อ่าเบิ่งลูกพี่เฮ็ดครับเบิ่งลูกพี่เฮ็ด แม่ คือปิ้งโหลด
ต่อเลยนะ ต่อไปเลยวะ
ไม่รับให้รู้นะ
มาแม่มารับแม่
ต้องใส่ความรุนแรงนะครับเปลี่ยนสิ้นพอตั้ง
ตีได้ ตามตีมือกู ไปเอากล่องมาเลยกล่องกล่องเขานั่งพื้นอย่างนี้
ลูกปืนรวมบ่ ด้วยบังกันนะ
ต้องเอาออกก่อน โอ้ยอันบักใหญ่พากันนั่งอยู่พื้น
สร้างดีเพิ่งจะกินเขาวนะครับได้ยังกินแล้วนะ ได้เตี๋ยวกูสิมาตรวจแต่รถวู้
พร้อมจรวดจรวดสลิงครับ
โอ้ออมจรวดนะครับเพิ่นว่า ยังได้มาขึ้นนี่ นัก นัก ได้ละซีนเอาซีนมาเบิ่งแหน่ เบิกมาแล้วบ่ นี่ครับซีนของแท้นะครับ ของแท้จากอิเซกินะครับ นี่ เอาตั้งนะครับของแท้จากอิเซกินะครับ คันเฮาเปลี่ยนสิ้นพร้อมนี่เฮาต้องเฮาต้องเปลี่ยนน้ำมันคานพร้อมบ่สร้าง อ่า
ตอนนี้เลยสี่สี่
โอ้สู้ก็ได้คอนมา บ่ให้เขาเฮ็ดเขาล้างมือเลย
บ่พ้นลูกพี่จักอย่างติ
นี่เยี่ยมมันอยู่นี่ตีลงไปเออ เดี๋ยวไปเอาไว้หน่อย
ห้ามตีหัวกันเด้อ
จับมันยาวขอนมึงก็บ่จับอยู่หัวมันซัวปานนั้น
โอ้เขาก็บัดรถมึง
นักตะควางกินขาด
มันต้องได้สกัดออกบ่
เบิ่งเบิ่ง อันนี้คือบ่ จงเห็นหยัง
เดือยมันนี่
สิงแห้งเน้นๆ นั่นละ
เอามือออกก่อน
ไป
งัดมาดิ
ลงไปอีก นั่นนั่นนั่น
แตก
จับมายาวเลยนะขอนเฮ็ดแห้งๆกันนะ เออ ปุ่งคือหัวกูซะเนาะ งัดบัดนี้
งัดแห้ง
อย่าเอามือแหวงสั่นอย่ามือแหวงสั่นมันสิลุยออกเสียบมือโป้
เอาก่อนทางคุณได้บ่
จับนี่จับนี่ เออ
อ่ะคลิปนี้จบกับนี่แหละครับ การเอาสิ้นออกนี่แหละ
อันบอกกะตีอีกมันนี่ไล่ออกมาอีกขอบนึง เออ
โอเคครับสวัสดีครับ
บอลจับไหมบ้าง